เนี่ยได้ละพี่ว่าได้ละแต่ว่าพี่ใช้อันนี้มันถูกดี ดูผมหนาขึ้น โอเคพี่ว่าโอเคแล้ว ข้างหมด
ผมทรงนี้ง่ายมากนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับ เดินออกไปข้างนอกออกบ้านหล่อๆได้เลยนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยไป
ดีครับ นี่พี่มาทำให้ดูครับ เราต้องฉีด Sea Salt Spray ก่อน ถ้าไม่มี Sea Salt Spray ตัวนี้นะครับ ให้ใช้มูสก็ได้นะครับ มูสหรือโฟมอ่ะ สมมติว่าสระผมมาแล้วผมเรายังไม่แห้งนี่แหละ ผมเราหมาดๆนี่แหละ แล้วก็ใช้ตัว Sea Salt Spray นี้ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ฉีดตึ๊ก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 ทั่วหัว แล้วเป่าให้แห้ง แต่ถ้าไม่มี Sea Salt Spray ให้ ใช้มูสหรือโฟมนะครับ มาประมาณกำกองหนึ่งกำมือหนึ่งแล้วก็ทั่วหัว เสร็จปุ๊บใช้ไดร์เป่า ให้แห้งนะครับ มันจะเป็นการยกโคนผมแล้วจะไม่ฟีบ เพราะเนี่ย จริงๆจริงๆผมที่ได้จะประมาณแบบนี้ครับ เวลาเราเป่าเสยขึ้นไป เป่าเสยขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เป่าเสยขึ้นไปก่อน แล้วก็สมมุติเราแสกมาทางนี้ใช่ไหม เราจะต้องเป่ามาทางนี้ เป่าสวนย้อนมาทางนี้ เป่าสวนย้อนมาทางนี้ เป่าสวนย้อนมา พอผมเริ่มแห้งอ่ะ ค่อยเอามันกลับมาอย่างนี้ โคนมันก็จะตั้งขึ้นนะฮะโคนมันก็จะตั้งขึ้น ถ้าเราเป่าลงเงี้ยโคนมันจะไม่ตั้ง โคนมันจะฟีบนะครับ แต่ว่าถ้าเราเป่าสวนทางนะครับ โคนมันจะตั้ง โคนมันจะตั้งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องการให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มาอย่างนี้ ตรงนี้เราเปิดหนึ่งข้าง ทีนี้ปุ๊บ พอได้เราก็พอเราวางไดร์แล้วผมแห้งแล้วจากการ เป่าโฟมหรือว่าเป่า Sea Salt Spray แล้วใช่ไหมครับผมมันจะเป็นประมาณแบบนี้แหละเราก็เอามือเกี่ยเกี่ยอย่างนี้ ตรงนี้อยากได้ลงก็เอาลงมา ตรงนี้เปิดขึ้นไปอย่างนี้
เอาละครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าตามวิธีเก่าๆตามขั้นตอนไม่ใช่เก่าครับ ตามขั้นตอนเดิมที่พี่เจมส์เคยสอนไว้ในหลายๆคลิป ที่ผ่านมานะครับ คือพี่เจมส์ให้ใช้แว็กซ์นะครับ ตามด้วยสเปรย์ใช่ไหมครับ ใช้แว็กซ์จับทรงแล้วตามด้วยสเปรย์ในการล็อกทรงผมไว้นะครับ สเปรย์ก็อาจจะใช้ 2 ชนิดนี้ก็ได้นะครับ ไปหาซื้อตามท้องตลาดได้เลยนะครับ นั่นแหละครับ ใช้แว็กจับทรงแล้วก็ใช้สเปรย์ในการล็อกทรงนะครับ แต่มันจะมีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือวิธีนี้ครับ
ทวนใหม่นะ <laughs> ก็คือสระผมมาหมาดๆใช่ไหมครับ ฉีด Sea Salt Spray หรือมูสใช่ไหมครับ แล้วก็เป่าให้แห้ง พอเป่าแห้งผมที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ผมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเรา โกยไว้ เราจะเอามาทางนี้ใช่ไหมโกยไว้แล้วก็ อันนี้ลง แล้วเราใช้สเปรย์เลย สเปรย์ฉีดเลย สเปรย์เราฉีด ตรงนี้ ใช้มือนะครับ ใช้มือเลยอย่างนี้ แล้วก็ฉีด ล็อกไว้ ด้านนี้เปิดข้างในฉีดโคน อันนี้เปิดข้างในฉีดโคนนะครับ เนี่ย ได้ละนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้เปิดขึ้นมาฉีดหน่อยนึง เนี่ย ตรงนี้เราจับดูอ๋อมันยังไม่แข็งแล้วก็สเปรย์โปรยได้ ฉีดใกล้ได้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ้าฉีดห่าง ด้วยความที่เราใช้สเปรย์ล็อกทรงใช่ไหมเราฉีดใกล้ได้ แต่ถ้าเราใช้แว็กซ์จับก่อนเนี่ยสเปรย์เราห่างๆได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราใช้สเปรย์จับทรงเลยเราฉีดใกล้ได้ครับฉีดเข้าไปที่โคนได้ แล้วเราก็ จับดูอย่างนี้ ตรงนี้เราต้องการให้มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจับมา ในกรณีที่เราผมน้อยก็ให้ใช้ hairpiece ช่วยใช่ไหมครับ hairpiece ช่วย เราต้องไปดูนะครับว่า สมมุติอันนี้ถ้าเราคิดว่ามันใหญ่ไปเราตัดครึ่งหนึ่งได้นะ ตัดครึ่งพอตัดครึ่งหนึ่งมาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นชิ้นเล็กลงก็จะแบบ เดี๋ยวลองใส่ชิ้นหนาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยเวลาเราได้ทรงอย่างที่เรา คาดว่าจะได้แล้วเนี่ย เราก็ จับแหวกเงี้ยนะครับ ใช้นิ้วจับแหวก แหวกมา อันนี้จับลงมานี่ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นกิฟอยู่แล้วใช่ไหม เราติดเข้าไปเลย เราวัดดูว่าโอเคผมประมาณนี้ ติดเราก็จะเป็นประมาณนี้นะโอเค ตรงนี้ปุ๊บได้แล้วก็ติดเข้าไปเลย ครั้งนี้ก็ติดเข้าไปในนี้เลย อย่างนี้ ได้ไหม ได้ แล้วก็เอาผมเรามาปิด แล้วก็แต่งไปนะครับ แต่งทรงไป ได้ละ แต่ง จับทรงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เราอยากได้ให้มันออกมาตกมาตรงไหนตรงไหน ด้านข้างตรงนี้มันดูฟีบใช่ไหม เราอาจจะใช้หวีช่วยนะครับ ใช้หวียีช่วยนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วเราก็ยีผม วิธียีผมก็จับมาทีละช่อเล็กๆนะครับ แล้วก็ยี เพื่อให้ hairpiece ที่เราติด ไว้เนี่ยมันรวมกับ ผมจริงนะครับ มันก็จะเป็นเปิดไป แล้วก็เกลี่ยเข้าไปเรื่อยๆ ตรงนี้เอาลงมานี้ ด้านข้างก็ดูเต็มขึ้น จัดส่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเค มันก็จะเป็นเหมือนมี
แล้วปุ๊บพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็สเปรย์คลุมอีกรอบหนึ่งคลุมเบาๆอีกรอบหนึ่งทีนี้ปุ๊บเนี่ย
เห็นว่าตรงนี้เราบางๆใช่ไหมเราแบบเหมือนมีผม บางอยู่มันยังไม่สวยเราก็ใช้ ส่วนใหญ่พี่ใช้ไอ้ตัวปั๊มของเกาหลีก็ได้นะครับแต่ว่าพี่ใช้อันนี้มันถูกดีมันคือที่เขียนคิ้วของผู้หญิงอ่ะ อันนี้นะครับ พี่ใช้เบอร์ 02แล้วเราก็มี แปรง ที่เขาเขียนตาผู้หญิงนะครับแต่ว่าเราเอามาป้ายหัวเรา ก็ปะไปสองสีแล้วก็เราก็ มาฝนหัว ฝนตรงที่เราคิดว่าเอ้ย หัวไม่เถิกแล้ว โอเคดูผมหนาขึ้นมาเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับ พี่ว่าโอเคแล้ว ข้างเหรอข้างนี้ โอเคแล้วก็เราก็สเปรย์
นั่นแหละครับง่ายๆแบบนี้นะครับทรงนี้ไม่ยากนะครับลองนำเทคนิคต่างๆเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับแล้วก็จะเซ็ตผมได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อยากให้พี่เจมส์ทำทรงไหนให้ดูนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ next EP นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย